สวัสดีครับพี่น้อง ไม่ต้องสวัสดีก็ได้ครับพี่น้อง เพราะว่าผมรีบไปขโมยมะละกอนะครับ ไม่ใช่ดิ ไม่ใช่สิ พูดเรื่องมะละกอไม่เลิกเยอะเกินไปไหมเนี่ย โอเค ไม่ให้พูดพร่ำทำเพลง เมื่อกี้เอาใหม่ครับพี่น้อง วันนี้ผมสะดุดล้ม โอ้ย หัวผมแตก ไม่เป็นไรครับ เดี๋ยวก็พาไปโรงพยาบาลที่อื่นก็ได้ มาแล้วพี่น้อง เดี๋ยว เฮ้ย โอ๊ย เจ็บหัว ไม่เป็นไร เฮ้ย เดี๋ยว มันถูกเอาไปหมดแล้ว โอ้ย มันกล่องอะไร น่าจะเป็นกล่อง มาเก็บมาแล้วก็ทุบแบบ โอ้ย โอ้ย เจ็บ ไม่เป็นไร เอ้ย มันคืออะไร แก้วชานี่นะ เฮ้ย เอ้ย เนี่ย ตีแม่งเลย หาเองก็ได้วะ วะ วี พี่น้อง ผมเจอสโนว์แมนนะครับพี่น้อง แม่งเลย โอ้ มือฉัน เย้ มือฉัน อุ้ย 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 มันไม่หา หาหมอ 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 อยู่ดีๆ ผมก็โดนเชือกตึง ไม่ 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 เฮ้ย นี่มันกล่องอะไรล่ะ จะมาขโมยดีๆ ก็ถูกตีตาย ตายเลย ฉันเกิดมากี่รอบแล้วเนี่ย ลืมนับอีก โอ้ โอ้ นี่ เดี๋ยว เดี๋ยว คุณไปไหน โดนอะไรเมื่อกี้ไม่รู้ แต่รู้สำคัญคือเหี้ยอะไร ใช่หมีมานั่นคืออะไร ฉันว่ายังคือด่านนะ อย่าเข้าไปใกล้เลย ฉันบอกไม่ไหวแล้วนะเฮ้ย ฮะ เฮ้ย เออ พูดมาทำเพลง เฮ้ย อะไรอยู่ข้างหลัง อุ้ย เดี๋ยวอย่าตีฉันเลยนะ ตีฉันเลย อย่าตีฉันเลย อะไรอะ ฮ่า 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 เอ้ย เอ้ย ฉันโกรธแล้วนะ